สวัสดีครับพบกับผมนะครับธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ง่ายๆใครๆก็ซื้อได้นะครับวันนี้นะครับผมพามาแนะนำนะครับ รถเจ้าตัวนี้เลย Toyota Commuter นะครับ คันนี้นะครับ อ บอกลูกค้าได้เลยนะครับว่า ซื้อไปก็คุ้มนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับราคารถตู้ผมบอกไว้เลยว่า คนหาเยอะมากนะครับผมก็หามาเหมือนกันนะครับ ทีนี้มันก็เลยทำให้ราคารถค่อนข้างจะ สูงขึ้นนะครับคันไหนได้ถ้าได้ถูกผมก็ จะขายตามถูกนะครับอย่างที่คลิปที่ผม เคยลงไว้นะครับลูกค้าเอามาดูนะครับตอนนี้ผมขออนุญาตปิดป้ายทะเบียนนะครับเพราะเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลนะครับป้ายฟ้านะครับ ซึ่งมีพรบคุ้มครองนะครับเราก็ ทำการปิด ให้กับลูกค้าคนเดิมนะครับผม สำหรับลูกค้าคนใหม่นะครับสำหรับลูกค้าคนใหม่นะครับถ้าอยากได้รถคันนี้นะครับฟรีดาวน์ได้นะครับลูกค้าเครดิตดีมีฟรีดาวน์นะครับถ้า ลูกค้าดาวไม่ต้องค้ำก็ห้าหกเจ็ดหมื่นก็ประมาณนี้ก็ไม่ต้องค้ำนะครับ งวดก็เดี๋ยวผมคำนวณให้อีกทีนึงนะครับลูกค้ารถคันนี้นะครับ ลืมทำการบ้านมาซะละงั้นครับวันไงนะครับมาเจอกับคันนี้นะครับเป็น Toyota Commuter เครื่อง สองพันห้า นะครับคันนี้นะครับรถปี สี่เก้า นะครับรถปี สี่เก้า หรือรถปี สองพันหก นะครับลูกค้า รถนะครับเคยเคลียร์สีมาบ้างนะครับบางๆนะครับภายในนะครับลูกค้าพวงมาลัยนี่เป็นพวงมาลัยแต่งซิ่งหน่อยนิดนึงเล็กนะครับ ไม่ไม่ ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับพูดถึงในการขับนะครับถ้าเป็นพวงมาลัยเดิมมันจะโอเคกว่านะครับ แต่อันนี้ก็ใช้ได้นะครับ เครื่องเสียงนะครับเป็นเครื่องเสียงที่ พร้อมใช้งานนะครับลูกค้าเบาะนะครับเป็นเบาะ VIP นะครับ เป็นเบาะเก้าที่นั่งนะครับเบาะสามแถวเก้าที่นั่งนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Air Microbus นะครับลูกค้าเป็น Air Microbus นะครับ เย็นจนหนาวจนหำหดเลยครับคันนี้นะครับบอกได้เลยว่าหนาวมากนะครับ แอร์เย็นดีมากจริงๆเลยนะครับ รถคันนี้ก็ หน้าตาได้เดิมท้ายเดิมนะครับก็ไม่มีชนหนักนะครับก็มีการทำสีมาบ้างนะครับลูกค้า ด้านฝั่งนี้นะครับทำสีมานะครับแบบเนียนๆนะครับ ตะเข็บนะครับ ลูกค้าดูตะเข็บด้านบนนะครับก็ รอยเม็ดอาร์คก็ยังอยู่ครบนะครับไม่มีการโป๊ทำสีแน่นอนนะครับหลังคา ก็บางๆนะครับหลังคานี่บางๆเลยนะครับลูกค้า ส่วนหน้าตัวโครงรถนะครับก็ทำสีมาบางๆนะครับลูกค้า มีการทำสีมาอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ได้ ผมได้ทำการล้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้า ตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบสิบห้านะครับล้อยางแม็กขอบสิบห้าเครื่องยนต์สองพันห้านะครับรุ่นปีสี่เก้านี้ตัวนี้ด้านหลังนี้ ตัวนี้ไม่มีที่ปกติมันต้องมีที่มองหลังใช่ไหมครับ อ่ารถคันนี้ก็เคยอาบน้ำมาแล้วนะครับ แต่ก็ทำสีได้สวยอยู่นะครับในระดับหนึ่งนะครับมีรอยตำหนิบ้างนะครับมีรอยตำหนิบ้างนะครับลูกค้าตรงนี้ครับ มีรอย มีรอยแตกลายงาก็คือทำสีมานะครับ ทำสีมาแล้วทีนี้มันก็แตกลักษณะอย่างนี้นะครับของการทำสี แต่ก็ไม่มีชนหนักนะครับลูกค้า ก็ไม่มีชนหนักนะครับ เบาะด้านหลังมีการมีการใช้ในการพื้นที่นะครับใช้สอยนะครับก็ ถือว่าโอเคนะครับลูกค้า นะครับไปดูตะเข็บด้านท้ายนะครับไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับแต่ฝาท้ายที่ทำสีมาแล้วนะครับ รถก็เคยเคลียร์สีมามาบ้างนะครับบางชิ้นนะครับลูกค้าแต่ว่าในก็ในระดับหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น VIP รุ่นเดิมนะครับรุ่นก่อนนะครับ สมัยก่อนก็จะติดอยู่ประมาณนี้นะครับเป็น VIP นะครับ ตัวนี้แอร์เย็นมากนะครับลูกค้ามาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ ฝั่งนี้นะครับหมุดเม็ดอาร์คก็อยู่ครบเหมือนเดิมนะครับเหมือนไม่มีรอยชนหนักแน่นอนนะครับ ไฟท้ายได้มีการเปลี่ยนไฟท้ายมาใหม่นะครับเป็นตัวของรุ่นใหม่เลยนะครับนี่ก็ใส่กันได้นะครับลูกค้า นี่เลย มาดูฝั่งนี้ตัวนี้เป็นประตู ออโต้นะครับเปิด ออโต้นี่หมายถึงปิดออโต้นะครับเวลาเปิดนี่ก็เปิดปกตินะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเวลาจะปิด นะครับแล้วมันจะดูดเข้าไป ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดแรงนะครับลูกค้าคันนี้รุ่นนี้ ที่เป็น ตัวประตูนะครับ ส่วนภายในเบาะนะครับเป็นยังไงกันบ้าง ดูแล้วก็สะอาดดีนะครับลูกค้าสะอาดได้ทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยนะครับลูกค้า ก็คันนี้ก็พร้อมใช้งานได้เลยนะครับคันนี้ผมได้ขับไป ที่จันทบุรีนะครับขับไปที่จันทบุรี นะครับก็มีรอย รอยแผลฉีกขาดเล็กน้อยมีรอยปะนะครับอย่างนี้นะครับยังไม่ได้ติดกาว ส่วนด้านแขนพับตรงนี้นะครับมันไม่มีนะครับเดี๋ยวเราจะหาใส่ให้นะครับไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะครับ ตัวนี้นะครับ มาดู ส่วนด้านเครื่องเสียงนะครับผมเป็นคนขับรถที่ไม่ชอบไม่ไม่ค่อยได้ฟังเครื่องเสียงเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเช็คระบบดูนะครับมี อ่าด้านบนนะครับมีทีวีมีจอนะครับ ระบบแอร์นี่รับประกันได้ครับหนาวจริงๆครับเดี๋ยวเครื่องเสียงเดี๋ยวผมตรวจสอบอีกทีนึงนะครับลูกค้า ส่วนด้านฝั่งประตูคนขับนะครับ รถคันนี้ไม่มีชนหนักไม่มีคว่ำไม่มีตะแคงข้างแน่นอนครับการันตีได้นะครับไม่มีตะแคงข้างแน่นอนแต่เคยทำสีมานะครับลูกค้า ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ตัวนี้เขาจะติดส่วนมากก็จะติดกาวนะครับเพราะว่าหุ้มหนังนะครับ มันจะแกะออกยากหน่อยนิดนึงแต่ก็ดูเดิมนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับตรงนี้เห็นไหมครับลูกค้า ไม่มีรอยขไม่มีรอยคลายน็อตนะครับหรือขยับน็อตเลยแสดงว่าก็ไม่มีการชนหนักนะครับถือว่ามีการชนหรือเปลี่ยน โดยรวมนะครับรถคันนี้ก็ถือว่าพร้อมใช้นะครับเดี๋ยวผม นี่ให้ดู โดยรวมก็พร้อมใช้นะครับประตูประตูดูดไฟฟ้านะครับ ส่วนตัวหน้านะครับทำไมหน้าโฉมเป็นอย่างนี้นะครับ หน้าโฉมนี้เขาแปลงหน้าโฉมมาแล้วนะครับเป็น เป็นโฉมปี สองพันสิบสี่ นะครับ กระจังหน้าได้เปลี่ยนมาใหม่นะครับ กระจก นะครับ ตัวนี้ต้องได้เปลี่ยนแน่นอนนะครับลูกค้าเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับกระจกนี้กระจกของ toyota เดิมอยู่นะครับแต่มีรอยสะเก็ด ก้อนหินนะครับเยอะแยะนะครับแล้วก็ซีล ตรงหลังคาไม่สวยเดี๋ยวจะรื้อออกเปลี่ยนใหม่แล้วก็ใส่ใหม่นะครับลูกค้ามันถึงจะมันถึงจะใช้งานได้ มีประสิทธิภาพนะครับเพราะว่า บางที ซีลมาไม่ดีนะครับเหมือนเขาทำซีลมาไม่ดีเหมือนเหมือนน้ำมีน้ำรั่วอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็มีนะครับลูกค้าตรงนี้ สะเก็ด ก้อนหินนะครับประมาณนี้ นะครับโดยรวมนะครับลูกค้าใช้ ซื้อรถตู้เอาไว้ใช้นะครับท่องเที่ยว หรือจะรับส่งนักเรียนแบบ VIP นะครับลูกค้าก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับศูนย์ หก สอง หก เก้า หก หก สอง สอง เก้าผมธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์นะครับยินดีให้บริการนะครับลูกค้า ถ้ามีดาวเยอะติดเครดิตดาวเยอะๆนะครับก็ ก็พอช่วยได้นะครับลูกค้าลูกค้ามีเครดิตดีฟรีดาวนะครับคันนี้นะครับฟรีดาว ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราเราจัดให้นะครับ ส่วนด้านเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์นี้ ก็ถือว่าใช้ได้รถคันนี้นะครับ ไม่นะครับไม่ บอกเลยเลย ทำไม ทำไมไม่มันน้อยจังนะครับ ลูกค้า ไม่มันน้อยจังลูกค้ามาดูไม่ไม่ไม่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟัง นะครับ รถคันนี้นะครับดูครับไม่ อ่า หกหมื่นกว่าเองลูกค้าโอ้ยหกหมื่นหกหมื่นเป็นไปได้ยังไงหกหมื่น นะครับเป็นไปได้ยังไง รถปีนี้ สี่อ่าวิ่งได้หกหมื่นนี่เป็นไปได้ยากนะครับลูกค้า ก็มีอยู่สองสถานการณ์นะครับลูกค้า ก็คือนะครับ อ่าหกหมื่นไม่แท้นะครับถ้าหกหมื่นแท้นี่เป็นไปได้ยากแน่นอนนะครับลูกค้าบางทีก็อาจจะซ่อมใหม่มานะครับ ไม่อาจจะชำรุดนะครับลูกค้า ไม่อาจจะชำรุดก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ สองนะครับ ลูกค้าคนเก่าน่าจะวิ่งเกินแล้วครับหลักล้านแล้วนี่อันนี้ หลักล้านแล้ว มาดู หลักล้านดูน้ำยาหล่อเย็นยังสีชมพูอยู่เลยนะครับไม่ดำไม่เขลอะ นะครับแสดงว่ารถคันนี้ก็ดูแลรักษารถได้ดีมากนะครับลูกค้า ก็ไม่ได้ถือว่าใช้มาแล้วโทรมนะครับไม่ได้ไม่ลูกค้าคนเก่าไม่ได้ทำมาแล้วให้รถยนต์มันโทรมนะครับ ฝากระโปรงมีรอยขยับน็อตไหมมีนะครับผมมีเคยทำสีมาแต่ฝากระโปรงเดิมนะครับลูกค้าฝากระโปรงเดิมเลยนะครับ ตัวไหนที่มีรอยตำหนิผมก็จะบอกนะครับ เนี่ย หม้อน้ำนะครับดูมาประกอบกันนะครับลูกค้ารถ รถวิ่งเยอะนะครับ น้ำมันเบรกก็จะดำนะครับ น้ำมันเบรกก็จะดำหน่อยนะครับ คันนี้ไม่หกหมื่นไม่น่าจะใช่แล้วครับนะครับแต่ว่าเครื่องยนต์ดีนะครับลูกค้า ก็สำหรับเอาไปใช้งานรถตู้ไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องเครื่องยนต์สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเขาทำมาในระบบ ที่ว่าใช้ทนใช้นานจริงๆนะครับรถตู้ของ toyota เนี่ยผมยอมรับจริงๆนะครับ บางคันวิ่ง ไม่สองรอบแล้วก็มีนะครับสองล้านโลก็มีนะครับยังใช้งานนะครับ บางบางทีเนี่ยไม่เนี่ยมันมันเสียหรือว่ามันปรับกันได้นะครับลูกค้าอันนี้เราก็ สันนิษฐานนะครับว่าหนึ่งไม่ชำรุดสองนะครับ อาจจะวิ่งเป็นรอบสองแล้วนะครับลูกค้าแต่ไม่ อ่าไม่ใช่ประเด็นนะครับส่วนมากคนไหนที่ลูกค้าคิดว่า เออมันเยอะเกินไปก็ผ่านนะครับ แต่ว่าคนไหนที่ว่าจะใช้นะครับ เขา เขาบำรุงดูแลรักษารถได้ดีนะครับลูกค้าก็ใช้ต่อไปได้อีกนานเหมือนกันนะครับ แต่รถคันนี้ผมก็ยอมรับนะครับลูกค้าซื้อมาแพงมากนะครับ แพงไม่รู้จะขายยังไงนะครับแต่พอดีราคากลางก็อยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่น นะครับฟรีดาวน์นี่ได้เลยนะครับ สี่แสนสี่หมื่น แต่ผมไม่ขายครับผมขายอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น ครับคันนี้ สี่แสนสามหมื่น ลูกค้าฟรีดาวน์ได้เลยนะครับลูกค้าฟรีดาวน์ได้เลย ลูกค้าดาวน์เท่าไหร่จัดงวดเท่าไหร่เดี๋ยวคำนวณแล้วโทรหาผม add ไลน์มาได้นะครับที่ ศูนย์ หก สอง หก เก้า หก หก สอง สอง เก้า นะครับ ผมธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์เดี๋ยวก็จะคำนวณค่างวดนะครับว่างวดเท่าไหร่นะครับ ลูกค้าไหวไหมนะครับได้ทุกอาชีพนะครับลูกค้า ถ้าลูกค้าอาชีพ อยากจะเริ่มนะครับว่าไปทำรถนักเรียนหรือ เอาไปวิ่งทัวร์นะครับมีทำทำที่นาเยอะๆนี้ก็ได้ไม่ไม่ใช่ปัญหานะครับ ไม่จำเป็นต้องชีวิตต้องเป็นอาชีพราชการนะครับ ไม่จำเป็นนะครับได้ทุกอาชีพนะครับออกรถได้นะครับสำหรับเรานะครับ ถ้ายังไงลูกค้าสนใจรถคันนี้ก็ ฝาก นะครับแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดู ห้องเครื่องกันนะครับลูกค้าไปดูห้องเครื่องกัน นี่ครับก็คือห้องเครื่องยนต์ของรถ Toyota Commuter นะครับคันนี้เลย นะครับห้องเครื่องนะครับสะอาดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปวัดดูนะว่าเครื่องยนต์หลวมไม่หลวมนะครับเดี๋ยวเราไป เราไปลองดูนะครับ นี่เลยเครื่องยนต์ หกหมื่น นะครับดูเครื่องยนต์ หกหมื่น มันใช่หรือเปล่านะครับไม่ใช่แน่นอนนะครับลูกค้าเป็นไปไม่ได้นะครับ ถ้าไม่สองแสนสามแสนก็ ก็น่าสงสัยนะครับมันอยู่ที่ โดยรวมองค์ประกอบของรถนะครับ มันต้องอยู่ที่องค์ประกอบของรถด้วยนะครับ ทำไมน้อยๆนะครับมันเป็นไปไม่ได้ยากใช่ไหมครับลูกค้าลูกค้าตัดสินใจซื้อนะครับก็ ไม่เป็นไรทางเราบอกหมดทุกอย่างแล้วนะครับก็ขอให้เชื่อใจกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับไม่มีกลับไม่แน่นอนนะครับคันนี้ก็ไม่รู้ว่าเขากลับมาหรือยังนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเครื่องยนต์เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับผมตอนนี้นะครับผมก็สตาร์ทเครื่องยนต์แล้วนะครับลูกค้า สตาร์ทเครื่องยนต์แล้ว เป็นยังไงนะครับเอาดึงสายวัดดู นะครับ ไม่มีควันไม่มีไอนะครับลูกค้า เครื่องดีนะครับลูกค้า ลูกค้าคนเก่าเขาใช้ งาน ได้ดูแลรักษารถได้ดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นครับเดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นนะครับ ลูกค้าคนเก่าดูแลรักษารถได้ดี นี่ครับมาดูฝั่งนี้นะครับ อ่า เอาให้กันเห็นเห็นนะครับลูกค้า เครื่องยนต์สะอาดดีนะครับก็ก็เราก็ทำการล้างนิดหน่อยนะครับลูกค้า ทำการล้างนิดหน่อยนะครับ อ่า ตัวนี้เลย เอาดึงสายวัดดูนะครับ ไม่มีไอแน่นอนนะครับไม่มีไอแน่นอนนะครับไม่มีไอ นะครับ เครื่องยนต์ก็ถือว่าใช้ได้นะครับลูกค้าถือได้ได้ระดับหนึ่งนะครับลูกค้า ครับผมเราก็ไปดูห้องเครื่องแล้วก็ ภายในกันหมดแล้วนะครับลูกค้าก็ตัดสินใจนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับ ศูนย์ หก สอง หก เก้า หก หก สอง สอง เก้า ผมธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์นะครับยินดีให้บริการลูกค้ามีเครดิตฟรีดาวน์ลูกค้า ไม่มีประวัติก็ดาวหกเจ็ดหมื่นก็ไม่ต้องค้ำนะครับลูกค้าตอนนี้ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับกับเบอร์นี้เลยนะครับผม ยังไงก็ท้ายนี้ก็กราบลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับว่ารถหายากมากเลยครับตอนนี้ราคาค่อนข้างสูงนะครับ คนไหนที่มองหาอยู่นะครับ ราคาถูกๆก็รอนะครับรอไปอีกนิดนึงเผื่อมันจะมีเข้ามานะครับซื้อมาถูกขายถูกซื้อแพงขายแพงแน่นอนครับคันนี้ผมก็ซื้อมาแพงจริงๆนะครับ ก็ขอให้ ดูแลให้ลูกค้าแล้วก็มีเหลือกำไรก็โอเคแล้วนะครับสำหรับการขายของทางร้านเรานะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับลูกค้าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับลาไปก่อนสวัสดีครับ